ตัวเขานั้นให้เธอจริงจังฉันก็ต้องไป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  โอ้โห สนุกกันมากๆเลยนะคะเต้นกันโอ้โหใครคะอ๋อไข่มุกเอง <laughs> พูดคนเดียวก็ได้ เต้นอยู่ตรงนี้คิดว่าจะยวบตกลงไป มันมาเด้งดึงยังไงก็ไม่รู้นะจ๊ะ
สักเพลงนะคะ
โอเคเดี๋ยวเพลงก็จะเริ่มลากันไปด้วยเพลงนี้นะจ๊ะ ก็จะเต้นให้ดูอีกสักหนึ่งเพลง <laughs> ชื่อเพลงว่า เล่นของสูงนั่นเองนะคะ <laughs> ก็ไม่รู้จะเว้นวรรคทำไม <laughs> มาเห็นฝั่งนู้นโยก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 แล้วก็โบกไม้โบกมืออันนั้นเราพวกเดียวกันโอเคตกลง <laughs> หน้าม้าก็ไปอยู่สักไกลเลยมาตรงนี้ โอเคพร้อมค่ะ
เปียโนไม่ได้ค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองรู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที โหหนูขอบคุณมากที่ลุกขึ้นมาเต้นกับหนู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชา รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ นี่พูดเดียวกันคำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป อยากได้นี่เกิดเธอทันที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวันอยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีก็ปล่อยแล้วไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเขารักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุดใจ ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันไม่จิ้มดู แต่คำว่ารัก มันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ยังไงได้เกิดมาเจอเธอทันที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน ไม่อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเกลียดจะกายจะเพียงใดก็ดีก็ปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน เธอคงไม่ว่ากัน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ที่เกิดมาเจอเธอทันที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน ไม่อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน โอ้ ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเกลียดจะกายจะเพียงใดก็ดีก็ปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะ